เหมือนกันเลยพอเวลาทำฟาร์มมันจำไม่ได้จริงๆนะ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับ ครับอ๋อนี่ใครครับ เริ่มเกมยัง พอดีเชิญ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  ฮะ เอ้า ทำไมอ่ะ ฮัลโหล มึงไปไหนมาไม่เห็นมึงเล่นสักทีเนี่ย มึงไปทำอะไรมาไม่เห็นมึงเล่นเนี่ย เชิญเชิญ ไม่อยากรู้ว่าทำไมมึงถึงกลับ
ฮะ
มาเล่นเกมนี้ อยากรู้ว่าทำไมมึงถึงกลับมาเล่น
เอ้า ทำไมอ่ะ
ไม่มีเกมเล่น ฮะ เดี๋ยวว่าอะไร พอดีแหละกูเล่นจบละกูได้เล่นได้ตาหนึ่งเวลอัพไอ level up พอดีซื้อตัวละครใหม่มาเล่น ยังยังยังกูเพิ่งเข้าล็อบบี้ หนึ่งนะขอปรับแสงก่อน ปรับให้มันสว่างกันสักหน่อยก่อนมันมืด โคตรโกง อ่ะกดเลย เล่น The White เหรอ ตัวหลักเหรอ นี่อะตัวหลักกู นี่อะตัวหลักกูเนี่ยชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้เออชื่อเดวิดคิง มืออื่นมืออื่นไปงะ มืออื่นไม่ได้ไปงานแต่ง ลูกพี่กูวะ ไม่ได้ไปไสเลย งานแต่งลูกพี่กูเด้ ป่าเนมกูนั่นเด้ แม่งไม่ได้ไปเลย ย้อนสาวเบนติดโควิดนี่แหละ ผู้สาวมึงติดโควิดอะบักเป็ด เออผู้สาวมึงติดโควิดมึง โอ้ยกูว่ายังยากกูยัง ไปไสก็บ่ได้ มึงไปตรวจไปมื้อนั้นมึงไปกินเหล้าน้ำมันนะ เออมึงมื้อนั้นบ่ได้ไปเนาะลืม กูว่าสาวเบนน่ะติดมาแต่โรงเบียร์วะมีสองหม้องอะหม้องลาสเตกับโรงเบียร์ คราวเดี๋ยวกูใส่แว่นก่อน ฮัลโหล เออมาแล้วมาสาวเบนน่ะมื้อนั้นมันไปโรงเบียร์เด้มื้อนั้นมื้อวันที่10อะ ชวนกูอยู่กูบ่ไปกูรู้กู สุดยอดอีหลีว่ะถ้าว่ามื้อนั้นกูไปเกมเลย แม่นเจเขานอนโรงบาลแล้วเดะ เบสมึงบ่ได้ไปไสติช่วงนี้ เอ๊ยมึงซื้ออุ๊ย ว่าจะชวนมึงเล่นเกมนี้อะมึงเล่นด้วยไหม Forza Horizon 4อยากบอก Forza เฮ้ยเล่นได้ แต่ว่าของกูก็ยังกระตุก กระตุกอยู่นิดนึง มันกระตุกแต่ช่วงไอ้นั้นน่ะไอ้ช่วงที่มันโหลดหน้าไอ้โหลด มันไม่ค่อยกระตุกหรอกมันกระตุกนิดนิดเดียวช่วงไอ้ที่จะโหลดก่อนแข่งแค่นั้นแหละ
อืม
กระตุกเฟรมเดียวแล้วก็เล่นได้
อืมใช่เหรอ
ใช่ไอ้สัตว์กูซื้อมาต้องแพงถ้าเล่นไม่ได้กูก็คืนไปแล้วแหละ ซื้อมาตั้ง700กว่าบาทเลยเอ้ย600กว่าบาท ซื้อมาเล่นกับกูไหม
อืมเอาเลยพี่ชาย
สนุกนะ ไอ้ไม่แพง ซื้อตัว Edition มาเล่นอะ650กว่าบาท
อ๋อนึกว่าโมริ
เดี๋ยวนี้มึงเล่นเศรษฐีไหม
ไม่ได้เล่นเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้กูเล่นทุกวันกับบักภูมิ
เหรอ
กูได้ตัวละครเชี่ยแม่งตัวละครใหม่โคตรโหด ไอ้ที่กูได้อะ
อืม
อีป๋องแป้งอะ
เออ แล้วมันแจกทุกคนไหมเหรอ
เออนั่นแหละ แจกทุกคนแต่เราต้องเอาลูกอมดาวไปอัพ โหดโหด แต่ว่ากูเล่นอีป๋องแป้งอะกูเล่นเป็นสายล้มละลาย ดูดดูดไอ้ดูดปุ๊บเพิ่มค่าพันทางสลายก๊าซ แล้วก็ขัง โคตรดีไม่ใช่ฟองสบู่นะ
อือฮึ
มันจะเป็นอันนั้นส่วนตัวมันอะเขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถส่วนตัวมัน โคตรโกง
แบกเลยนะหัวหน้า
อะ
แบกเลยนะ
อะไรนะ
แบกหน่อยนะ
คืออะไร
เนี่ยแบกเกมเนี่ย
อ๋อแบกเหรอในลองปล่อยดูดิมันมีแฮกรูนไหม
ฮะ ไม่มี
อ๋อตัวตะเกียงที่มีตะเกียงตัวอะไรวะ เจสันเหรอ
ใส่ตาดำมาเหรอ
ไม่น่าจะเจสันมั้งเออใช่
โอ้โห ไม่ขึ้นวะ
เจสันนี่ว่าแหละเอ้ยไมเคิล เจสันกับไมเคิลนี่เหมือนกันไหมหรือว่าไม่
ไม่เหมือนกัน
กูเรียกแต่เจสันกับเจสัน ติดปากไอ้เหี้ย มันข้ามที่สองเราอะระวังด้วยนี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาเหรอวะ
มาแล้วเบสมาแล้วเบส ตามกูมาตามกู เอาเลยนะไปเลยนะกูไหวอยู่
โอเคโอเค
เอ๊ะ มันไปแล้วว่ะ
เฮ้ยมันมาหากูวะ
มันไม่ตามกูมา ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวกูนี่ รอไปรอไป
เฮ้ยโดนไล่วะ
รอไปที่อื่นได้ปะ
โอ้โหโอ้โห ยัดไม้เลยนะ
ตาย แม่งเกือบโดน เบนกลับไปปั่นเครื่องต่อได้ไหม
โอเค จะเสร็จแล้ว
เป็นยัง
เสร็จละ
สวย
หนึ่งที
เจ็บไหม กูว่าโดนหนึ่งทีเหมือนกัน กูหาโทเทมก่อน
นี่ตันไปหนึ่งทีเอาไม่ตันวะ
เอ๊ะเดี๋ยวกูชวนพี่กูมาเล่นด้วย เดี๋ยวจบตอนนี้ก่อน เดี๋ยวพี่อยู่หน้าโต๊ะคอม สวย กูอยู่ชั้นใต้ดินนะ
โอ้โห มีดโคตรยาวเลย
มีกูขึ้นไปช่วยกูฮิวเสร็จแล้ว มันเฝ้าไหม
ไม่เกาะ
มีเพื่อนอยู่ไปซื้อ เออ โอ้ไม่เฝ้า แกไม่เฝ้าเดี๋ยววน
เฝ้าละ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กูบิด